สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดเทพศิรินทราวาส วันนี้เราจะมาไหว้พระกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเช้าเลย เราจะเข้ามาทางด้านหลังวัดนะครับ แล้วก็ไปไหว้เจ้าคุณนรรัตน์ก่อน การเดินทางมาที่นี่ไม่ยากนะครับ สามารถตั้ง Google Map และขับรถมามีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย ท่านใดไม่มีรถก็สามารถนั่ง บี ที เอส มาลงที่สถานีสนามกีฬาแล้วก็ต่อรถมอเตอร์ไซค์มาได้ เรามาถึงวิหารเจ้าคุณนรรัตน์แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้มาเช้าเกินไปเขายังไม่เปิด ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วิหารเจ้าคุณนรรัตนราชมานิต ตั้งอยู่ด้านหน้าพระอุโบสถ ภายในมีรูปหล่อของท่านเจ้าคุณนรรัตนราชมานิต ท่านได้บวชอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล ในวันถวายพระเพลิง พระบรมศพล้นเกล้ารัชกาลที่หก ณ วัดเทพศิรินทราวาส โดยมีพระสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ เป็นพระอุปัชฌาย์ และไม่ลาสิกขาจวบจนมรณภาพ ต่อไปเราจะไปกันต่อกันที่โบสถ์นะครับ ท่านใดที่สนใจมาฟังสวดมนต์ทำวัดเช้า สามารถมาได้เลยนะครับ พื้นที่ภายในกว้างขวาง แล้วก็ในโบสถ์นี้สวยงามมาก ตกแต่งได้ดีมากๆ ไม่เคยเห็นวัดไหนเป็นแบบนี้เลยนะครับ ลองมากันดูนะครับ เชิญชวนทุกท่านมาครับ มาได้ตั้งแต่เช้าแล้วก็มานั่งรอครับ เงียบสงบมาก พระอุโบสถของวัดเทพศิรินทราวาส มีขนาดใหญ่และตกแต่งอย่างงดงามด้วยลายรดน้ำและซุ้มประตูหน้าต่าง เพดานสลักรูปเครื่องราชอิสริยาภรณ์ พระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญหลายองค์ เช่น พระนิรัตรายซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำรัชกาลที่สี่ ซึ่งอัญเชิญมาเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ตามพระราชประสงค์ของรัชกาลที่สี่ หน้าบันพระอุโบสถประดับรูปตาพระเกลี้ยว ยอดมีพานสองชั้นตั้งเครื่องสูงคู่เคียงมีเทพบุตรประคองพานทั้งสองข้าง พื้นลายช่อดอกลำเพย ประดับกระเบื้องสี หลังคามุงกระเบื้องเคลือบสี รัชกาลที่ห้า เสด็จทรงก่อพระฤกษ์ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางสมาธิ พระพุทธรูปยืนทรงเครื่องปางห้ามสมุทร ปางห้ามญาติ พระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัย พระประธานในพระอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หล่อสมัยกรุงสุโขทัยและอัญเชิญมาประดิษฐานในปี พ.ศ. สองพันสี่ ร้อยสามสิบแปด จากเมืองพิษณุโลก มีพระประนามว่า พระทศพลญาณ และมีพระอัครสาวกสององค์นั่งพับเพียบประนมหัตถ์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบพระคุณที่รับชม